ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
วันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการอนุมัติหลักการพรบคุ้มครองส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะซึ่งนายกก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บอกว่าได้มีการอนุมัติหลักการแล้วนะคะรวมถึงเสนอกฎหมายลำดับรองโดยให้กฤษฎีกาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาตรวจสอบค่ะทั้งร่างของรัฐบาลประชาชนและสภาเพื่อให้รัดกุมและไม่ขัดต่อกฎหมายอื่นแล้วก็ให้นำมาเสนอต่อครม.ก่อนเสนอไปยังสภาต่อไปคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ บอกว่า ร่างพรบฉบับนี้สืบเนื่องจากการที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนเรื่องการส่งเสริมทุกเผ่าพันธุ์ให้มีสิทธิเท่าเทียมกันประกอบกับเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่เคยประกาศไว้ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยมีจำนวนประมาณสิบล้านคนในทั่วทุกภูมิภาคจากการศึกษาก่อนที่จะออกมาเป็นร่างกฎหมายฉบับนี้ก็พบว่ามีปัญหาหลากหลายมิตินะคะปัญหาหนึ่งคือการที่กลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้สัญชาติไทยจึงไม่มีสิทธิ์เท่ากับคนไทยเหมือนเราทิ้งเขาไว้ข้างหลังจึงจำเป็นต้องมีร่างกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้เขาได้รับการคุ้มครองในฐานะพลเมืองให้เขาได้สัญชาติไทยรวมถึงเรื่องที่ทำมาหากินเนื่องจากกลุ่มชาติพันธุ์เกือบทุกส่วนอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนและพื้นที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจึงจะให้ความคุ้มครองว่าเคยอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องประกอบอาชีพในพื้นที่โล่งเตียนอยู่แล้วไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า
นะนอกจากนี้นะครับจะมีการส่งเสริมอาชีพสิทธิคุณภาพชีวิตสุขภาพอนามัยนะฮะการท่องเที่ยว <coughs> โทษนะครับและซอฟต์พาวเวอร์นะฮะหากเราทำได้สมบูรณ์แบบเนี่ยพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์สิบล้านคน จากเดิมนะฮะที่เคยเป็น ไม่น่าใช้คำนี้เลยนะฮะภาระของรัฐบาลจะกลายเป็นพลังสำคัญของรัฐบาลในการ ดูแลการบุกรุกทำลายป่าและหากได้เป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิดความรักในประเทศไทยปฏิบัติตาม หน้าที่ของการเป็นพลเมืองไทยที่สมบูรณ์ แต่ผมก็แปลกใจนะว่าทำไมต้องให้กระทรวงวัฒนธรรมมาเป็นหัวหอกเพราะเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย
มหาดไทย
ไทย
โดยตรง
อืม
นะฮะแต่ไม่เป็นไรอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลต้องการที่จะขับแล้วก็ให้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นแม่งานซะแล้วก็จะได้บูรณาการอย่างพูดถึงกระทรวงทรัพย์พูดถึงกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆนะให้เข้ามา
คิดว่าพอเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเราจะดูซอฟต์
อืม
คือพอเป็นมหาดไทยปุ๊บอะ จะโดนตั้งคำถามเรื่องมิติความมั่นคง
อ่าทันทีเป็นไปได้อืม
นึกออกไหม คือคือพอใช้เรื่องกระทรวงวัฒนธรรมนำอะมันก็จะทำให้เป็นภาพของความหลากหลาย diversity อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พลังทางวัฒนธรรมซึ่งจะสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะ ส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรมในฐานะ
อืมอืมอืม
อืม
ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม
แต่แขกอยากให้มองเรื่องประเด็นพรบชาติพันธุ์แบบซีเรียสนะคะคุณผู้ชมลองคิดดูว่า สามสิบบาทรักษาทุกที่อ่ะถ้าคุณไม่ได้สัญชาติไทยถ้าคุณไม่มีบัตรประชาชนน่ะเท่ากับว่าคุณเสียสิทธิ์นี้ไปเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเพียงแต่มีพรบชาติพันธุ์แล้วก็ กำหนดหลักเกณฑ์ทุกอย่างให้เรียบร้อย ก็จะมีคนซึ่ง อาจจะมีชาติพันธุ์ อันหลากหลายอะแล้วก็ในหลายๆเขาเรียกการเปลี่ยนผ่านของการเกิดขึ้นของรัฐชาติไทยเนี่ย
อืม
คนเหล่านั้นน่ะ เหมือนตกสำรวจนะเนอะพี่โดตกสำรวจไปอ่ะมันมันแขกอยากใช้คำว่าตกสำรวจเพราะว่าเราไปดูอย่างคนที่เชียงรายอ่ะหลายๆ
อืม
family เลยนะคะหลายๆครอบครัวถ้าไปดูใบระบุสัญชาติเดิมอ่ะจะมีแบบเชื้อชาติเงี้ยวสัญชาติอังกฤษ
อืม
นึกออกปะ
อืม
เชื้อชาติเงี้ยวสัญชาติอังกฤษเพราะว่าเป็นคนไทยใหญ่ที่ตอนนั้นน่ะอยู่ในดินแดนซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ
อืม
แล้วพอเวลาผ่านไปเจ้าอาณานิคมต่างๆอ่ะ
เขาก็ไปกันหมดแล้ว
ทำเขตแดนกันใหม่ไปกันหมดแล้วสู้รบอะไรกันปรากฏว่าไอ้พื้นที่ตรงนั้นน่ะไม่ได้เป็นพม่า
อืม อืม
กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงราย
อืม
ไอ้ใบตัวตนของเขาอ่ะมันก็เลยเป็นสัญชาติเงี้ยวเชื้อชาติอังกฤษไง
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าคนคนนี้ตกสำรวจอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนไทย
อืม
ซึ่งคนม้งคนเย้าคนปกากยอคนอะไรต่อมีอะไรอะค่ะที่อยู่กันในประเทศไทยตอนนี้ก็จะมีลักษณะนี้เยอะมากเพราะการเคลื่อนย้ายของ ผู้คนน่ะตามเส้นทางการค้าหรือสงครามย่อยๆที่เกิดขึ้นน่ะตลอดประวัติศาสตร์ของดินแดนในแถบนี้เองอะค่ะมันก็จะทำให้เกิดกลุ่มคนที่
อืม
ตกสำรวจไป ดังนั้นการที่เราอะมาซีเรียสแล้วก็มันหมดยุคสงครามเย็นที่เราจะมานั่งระแวงว่า ใครเป็นก๊กมินตั๋งใครเป็นคอมมิวนิสต์ใครมาค้าฝิ่นอะไรเงี้ยมันจบไปละมันก็ถึงเวลาที่ต้องสะสางแล้วก็ให้
อืม อืม
สัญชาติไทยแก่ทุกคน
อืม
แล้วสัญชาติไทยนี้จะนำมาซึ่งสิทธิในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลสิทธิในการศึกษาและสิทธิอื่น
อืม อืม
และถ้าเขาทำมาหากินเขาก็จะเป็นผู้เสียภาษีให้กับรัฐบาลไทย
อืม ใช่ไหมก็ contribute ให้กับระบบอืม
เรื่องมัน simple แค่นั้นเองเรื่องมันง่ายๆแค่นั้นเองอย่างแขกอย่างเงี้ยบรรพบุรุษแขกอ่ะก็คือพวกที่อพยพเดินเท้ามาจากทางตอนใต้ของจีนเนี่ยว่า
อืม อืม
ชนเผ่าต่างๆอ่ะซึ่งคนจีนเขาเรียกเย่ร้อยเผ่าอ่ะคนป่า
อืมอืมอืม
คือถ้ามองจากรัฐบาลจีนคนพวกนี้ก็คือคนป่าใช่ไหมเดินเท้าค้าขายวัวต่างม้าต่าง
อืมอืม
มาอยู่ตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่ตกสำรวจเราก็เลยได้เป็นคนไทยไง
อืม
มันก็จะมีคนที่ตกสำรวจไปเป็นต้น
อืม อืม
คือ
อืม
อยากให้มองว่า เลิกมองมิติความมั่นคงได้ละมันจบไปละยุคสงครามเย็นค่ะ
อืม
ค่ะเออแต่ก็สิทธิการรักษาพยาบาลสิทธิการศึกษาก็คือสำคัญ
ใช่
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ค่ะ ไปดูเรื่องของคุณทักษิณกันบ้างค่ะวันนี้คุณประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและคณะแถลงข่าวเลยนะคะกรณีความคืบหน้าคดีที่คุณทักษิณอดีตนายกถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยมีรายละเอียดบอกแบบนี้บอกว่าเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนคดีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกล่าวหาคุณทักษิณข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดที่มีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำนอกราชอาณาจักรไทยจึงเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีอัยการสูงสุดมีความเห็นควรสั่งฟ้องคุณทักษิณตามข้อกล่าวหา
ได้ ต่อมาเมื่อคุณทักษิณเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมเพื่อรับโทษในคดีอาญาเรื่องนี้พนักงานสอบสวนจึงได้นำหมายจับนะครับไปแจ้งอายัดผู้ต้องหาไว้กับกรมราชทัณฑ์ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกเจ็ด อธิบดีอัยการสำนักงานสอบสวนและคณะ ร่วมกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหากับให้คุณทักษิณทราบแล้วแต่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดซึ่งขณะนี้สำนวนคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุดตรวจพิจารณาและทำความเห็นเบื้องต้นเสนออัยการสูงสุดเมื่อพิจารณามีความเห็นและมีคำสั่งนะครับทางคดีต่อไป ซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดจะแถลงให้ทราบนะฮะส่วนแนวทางนะครับการอายัดตัวคุณทักษิณหลังจากถูกจับตานะครับว่าจะมีการได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษคุณประยุทธ์ชี้แจงนะครับว่าก่อนคุณทักษิณจะรับการพักโทษกรมราชทัณฑ์จะต้องแจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่จะใช้ดุลพินิจว่าจะอายัดตัวคุณทักษิณไปฝากขังตามเงื่อนไข หรือพิจารณาปล่อยตัวโดยมีเงื่อนไขแต่ในระหว่างที่มีการปล่อยตัวตามเงื่อนไขคุณทักษิณต้องไปรายงานตัวหากไม่ไปรายงานตัวพนักงานสอบสวนก็สามารถออกหมายจับได้อีก
อืม
ส่วนข้อกังวลนะฮะว่าคดีนี้จะคล้ายกับคดีของคุณบอสกระทิงแดงที่ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมเป็นจำนวนหลายครั้งทำให้คดีเกิดความล่าช้าจนถูกมองว่าเป็นการประวิงเวลาคุณประยุทธ์นะครับกล่าวว่ามีการพิจารณาหลักเกณฑ์ใหม่แล้วการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมในปัจจุบันต้องให้เจ้าตัวเป็นคนยื่นด้วยตัวเองเท่านั้นไม่สามารถส่งตัวแทนหรือผ่านทนายความได้ และหากยื่นนะครับด้วยประเด็นซ้ำๆเดิมๆอัยการก็ใช้ดุลพินิจว่าจะรับคำร้องนะครับขอความเป็นธรรมดังกล่าวหรือไม่
อืม
นะฮะ
ค่ะส่วนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าเรื่องของการอายัดตัวถือเป็นขั้นตอนหนึ่งหากมีผู้กระทำผิดอยู่ในคดีอื่นและถูกควบคุมตัวก็จะมีการอายัดตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยเมื่อสอบสวนเสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของอัยการสูงสุดตำรวจก็หมดหน้าที่ไป การพิจารณาทางคดีทางอัยการจะต้องนำคำให้การของผู้ถูกกล่าวหาไปพิจารณาคดีด้วย เมื่อได้รับการสอบสวนแล้วการอายัดตัวก็จะสิ้นสุดลง อาจจะพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ได้ เพื่อรอการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง ซึ่งก็จะกลายเป็นคดีคดีใหม่
อืม
แล้วก็บอกว่าผู้สื่อข่าวถามว่าจะทราบได้อย่างไรว่า
อืม
สิบแปด กุมภาพันธ์นี้คุณทักษิณจะได้รับการพักโทษ พันตำรวจเอกทวีบอกว่าทางคณะกรรมการต้องดูทุกเรื่อง และให้คณะกรรมการของราชทัณฑ์พิจารณา ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานต่างๆ สิบเก้า คนเลยนะคะ ทั้งมหาดไทย
นะ
ค่ะ
สาธารณสุขศาลด้วยอัยการด้วยตำรวจด้วย โดยการพักโทษจะมีทุกเดือน แต่ละเดือนก็จะมีหลายร้อยคนค่ะ
นะขณะนี้ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับว่าในเอกสารการพักโทษมีชื่อคุณทักษิณด้วยหรือไม่แต่การพิจารณาพักโทษพิจารณาเป็นเหตุผลไปส่วนทักษิณจะใส่กำไล อี เอ็ม หรือไม่นั้นเนี่ยก็อยู่ที่การพิจารณาของอัยการนะฮะและเมื่อถามว่าจะมีการขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่พลตำรวจเอกทวีกล่าวว่าไม่ทราบเลยนะครับไม่มีก็คือณตอนนี้ยังไม่มีและเมื่อถามว่ากรณีของคุณทักษิณจะมีปัญหาหรือไม่เพราะไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวแต่รับการพักโทษนะพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าในทางกฎหมายถือว่าถูกควบคุมตัวก็คือได้รับโทษแต่ในความรู้สึกของคนอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่
อืม คือ
ค่ะ
นักข่าวไทยอ่ะก็จะไปเอาคำศัพท์คำที่มันไม่ใช่แฟกต์อ่ะ
อืม
แต่เป็นสมบัติสำนวน
อืม
ยังไม่เห็นนอนคุกแม้แต่หนึ่งวัน
อืม
นึกออกปะคุณผู้ชมคะเราเป็นผู้ เอ่ออ่านออกเขียนได้นะคะ เราควรจะมี literacy หรือมีความรู้เท่าทันในการเสพสื่อและแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงอะไรเป็นความคิดเห็นและอะไรเป็นสำนวนประชดประเทียด
อืม
ทักษิณ โดนคดีซึ่งเราไม่รื้อฟื้นแล้วนะว่าคดีนั้นเพราะเขาถูกรัฐประหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาตัดสินใจกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ค่อยๆไล่ไล่ตามแขกไปช้าๆนะแล้วลองจินตนาการดูว่าถ้าเราเป็นคุณทักษิณเราถูกรัฐประหารแล้วเราถูกคดีเยอะแยะไปหมดอะหลังจากที่เราถูกรัฐประหารไปแล้วอะเราตัวเราอยากกลับมาสู้คดีหรือกลับสู่กระบวนการยุติธรรมในยุคที่ศัตรูของเราเป็นรัฐบาลหรือในยุคที่
อืม
พรรค พรรคที่เราก่อตั้งเนี่ยมากับมือได้เป็นรัฐบาลอันนี้คิดแบบ common sense อะ
อืม
เราก็ต้องกลับมาในยุคที่ เรารู้สึกปลอดภัยใช่ไหมนั่นก็คือศัตรูของเราไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว บ้านเมืองกลับสู่ ครรลองของนิติรัฐนิติธรรมในระดับหนึ่ง เมื่อ ใช้เวลา ยี่สิบ ปีนะคะคุณผู้ชมกว่าวันนี้จะมาถึงอะรอเวลาให้ประเทศไทยเข้าสู่แทร็กของระบบนิติรัฐนิติธรรมที่ค่อนข้างปกตินิดนึง
อืม
เออรัฐบาลก็มาจากพรรคการเมืองที่ล้วนแล้วแต่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
ไม่ได้เป็นคณะรัฐประหาร เป็นรัฐาธิปัตย์อยู่เราก็รู้สึกว่าเออบริบทนี้สถานการณ์แบบนี้การกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่า predictable มากกว่าเป็นไปตามตัวบทตัวตัวบทของตัวกฎหมายมากกว่า เมื่อกลับมาก็ สู้ตามตัวบทกฎหมายทุกอย่างนะคุณผู้ชม เอามาเถียงใครที่นั่งด่าเขาหรือนั่งนับว่าเขาอยู่ชั้นสิบสี่มากี่ร้อยวันน่ะ เอาตัวบทกฎหมายอ่ะมาเทียบเลยว่าการสู้ทางคดีของทักษิณเนี่ยมีตรงไหนที่สู้นอกตัวบท ตัวบทมีเท่าไหร่เขาก็สู้เท่านั้นทีนี้ในเมื่อตัวบทอ่ะมีเงื่อนไขว่าคนอายุเจ็ดสิบเท่าไหร่ปีขึ้นไปคนมีกี่โรคประจำตัวคนผ่านการรับโทษมาแล้วเท่าไหร่เหลือโทษอีกเท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเรือนจำแต่สามารถถูกคุมขัง ในที่ที่เรียกว่าเป็นสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลได้เขาก็ใช้เงื่อนไขตามตัวบทนั้น ถูกคุมขัง เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ถูกคุมขังในสิ่งที่เรียกว่าเรือนจำแต่ถามว่าการถูกคุมขังแบบนี้ ถูกพรากอิสรภาพไหม
อืม
ลองดูนะคะใครที่อยากรู้รสชาติเนี้ยวันเนี้ย ลองไปเช่าโรงแรมหกดาว แล้วอยู่ในโรงแรมหกดาวแล้วไม่ออกมาเจอใครเลยอนุญาตให้เฉพาะลูกหรือเมียไปเยี่ยมเช้าเย็นและมีคนเฝ้าหน้าห้องแต่เป็นโรงแรมหกดาวมีจากุซซี่ให้ด้วยไม่ใช่โรงพยาบาลตำรวจด้วย ลองค่ะสองเดือน ลองทำดู แล้วลองสำรวจตัวเองว่ามันมีความสุขไหม ไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะแล้วสิ่งเนี้ยมันเท่ากับการถูกลงโทษในมิติของการถ้าใครทำความผิดโทษที่สังคมอันศิวิไลอ่ะเขากำหนดเอาไว้ก็คือจะต้องพรากซึ่งอิสรภาพของคนนั้นชั่วคราว นี่คือข้อเท็จจริง ใช่ เวลาคุณเอามาพูดประชดประชันคุกมีไว้ขังคนจนทักษิณไม่เคยนอนคุกแม้แต่วันเดียว เขาไม่ได้นอนคุกแต่การไม่ได้นอนคุกของทักษิณมันเท่ากับว่าอิสรภาพของเขาไม่ได้ถูกพรากไปแม้แต่วันเดียวใช่หรือไม่ ไม่นับยี่สิบปีที่จะต้องอยู่ในสถานภาพของ คนที่ต้องหนีตลอดนะคะ
อืม
แล้วหนีแบบ indefinite นะ indefinite ก็คือถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ชนะการเลือกตั้งไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่กล้ากลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรอกแต่ไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะไปใช้เส้นสายช่วยคุณทักษิณไม่ก็ไม่สามารถช่วยได้พรรคเพื่อไทยยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยปลดผู้ว่าแบงค์ชาติยังทำไม่ได้เลยจะทำดิจิตอลวอลเล็ตยังทำไม่ได้เลยรอปปชอยู่เนี่ย
อืม อืม
พรรคเพื่อไทยลำพังตัวเองมันยังเอาตัวเองไม่รอดมันจะเอาอะไรมาช่วยทักษิณสิ่งที่มันการันตีได้อย่างเดียวก็คือเออตอนนี้รัฐบาลมันไม่ได้ชื่อประยุทธ์
ค่ะ
แค่นั้นเองค่ะ
อืม
ไม่ต้องทำเป็นหูดับสมองดับสมองไหลเอาอ่องอไปแอบไปหมก
นะ
แล้วเหลือแต่กะโหลกเปล่าๆกลวงๆเพราะอะไรต้องแกล้งโง่ต้องทำเป็นสมองกลวงวันที่เท่าไหร่แล้วที่ทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่ มันเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากอคติเกิดจากความคันของพวกคุณกันเองอ่ะคันทนเห็นทนเห็นเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่ได้ตื่นมามันคันมันคันตกค้างมาตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วค่ะ ความคันเนี้ยสามทศวรรษแล้วปล่อยวางความคันถ้าปล่อยวางไม่ได้เอากันเกาของ Voice Plaza ไปใช้
แต่มันจะมีม็อบนะคะถ้าคุณทักษิณออกมาได้เนี่ย
ก็มาสิสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงออกทางการเมืองม็อบก็ม็อบม็อบเลยม็อบเลย
ม็อบ
เพราะว่า ประชากรในม็อบเกือบทั้งหมดตั้งแต่ประเทศไทยมีม็อบที่ใหญ่ที่สุดมาเนี่ยค่ะ ก็คือม็อบสนธิลิ้มทองกุล
ค่ะ
แล้วก็ม็อบนปช แล้วก็ม็อบนกหวีดเลือกค่ะว่าอยากเป็นม็อบแบบไหน
เป็น
เลือก เลือกจะเอาสนธิหรือจะเอาสุเทพเลือก
เออเป็นของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือที่คุ้นหูว่าคอปท
อ๋ออันนี้คือ
เลือกหรือยัง
สิ่งตกค้างทางประวัติศาสตร์ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะ
เสื้อเหลืองเก่า
อืม
ชอบอ่ะเขาชอบเรียกตัวเองว่านักเรียนอ่ะ เครือข่ายนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เครือข่ายนักศึกษาเรียนไม่จบสักทีเป็นนักศึกษามายี่สิบปีสามสิบปีก็ยังคงสถานะนักศึกษาอยู่จ่ายหน่วยกิตที่ไหน
คุณภูมิธรรมบอกว่าคือคือนักข่าวถามว่าถ้ามันมีม็อบเนี่ยจะจุดติดหรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่ได้คิดเลยว่าจุดติดหรือไม่ติดอยากแสดงออกอยากพูดอยากวิจารณ์ทำได้ถามอีกว่ากังวลว่าการพักโทษคุณทักษิณเนี่ยจะสร้างความขัดแย้งครั้งใหม่หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าอย่าไปคิดเยอะเลยคิดแล้วปวดหัววันนี้มีสิ่งที่มีผลกระทบต่อประชาชนคือเรื่องเศรษฐกิจคุยกันเรื่องนี้ดีกว่ารัฐบาลไม่ต้องมีมาตรการอะไรมารองรับไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้สึกว่าจะรุนแรงนะคะ
นะ อืม
ส่วนคุณพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและอดีตทนายความของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ก็ พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไม่อยากพูดอะไรไปเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนส่วนการจะถูกอายัดตัวในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณพิชิตบอกว่าคิดว่าไม่มีแล้วก็ ข่าวค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนส่วนที่มีการระบุว่าเป็นคดีในปีห้าเก้าเป็นกรณีที่คุณทักษิณพูดที่เกาหลีใต้เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรและเท่าที่ตรวจสอบในขณะนั้นคุณทักษิณถูกแจ้งข้อกล่าวหาและออกหมายจับท่านไม่มีโอกาสได้แก้ตัวหรือชี้แจงเพราะฉะนั้น คุณพิชิตบอกว่าคิดว่ายังไม่มีความเป็นธรรมกับคุณทักษิณเพราะกฎหมายกำหนดให้พนักงานสอบสวนต้องสอบสวนในทางที่เป็นคุณและเป็นโทษ
นะผู้สื่อข่าวถามนะครับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยอยู่ระหว่างการชี้แจงและสอบสวนว่าคุณทักษิณไม่ได้กระทำความผิดตามที่กล่าวหาใช่หรือไม่คุณพิชิตกล่าวว่าก็คงเป็นเช่นนั้นคลิปที่นำมาเผยแพร่เป็นเพียงแค่บางท่อนบางตอนไม่ใช่ทั้งหมดรวมถึงการสอบสวนนะครับผู้สื่อข่าวที่สัมภาษณ์คุณทักษิณก็ยังไม่ได้ดำเนินการซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้พรบความร่วมมือคดีอาญาระหว่างประเทศไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนอัยการได้ดำเนินการตามขั้นตอนนี้แล้วหรือยัง เพราะเป็นกฎหมายสากลไม่ใช่ว่ามีข่าวแล้วมาสรุปความกันว่ากระทำความผิดนะฮะ
ค่ะอ่าแล้วก็ถามว่ามั่นใจใช่หรือไม่ว่าหากออกมาแล้วจะไม่ถูกอายัดหรือถูกควบคุมตัวคุณพิชิตก็บอกว่ามั่นใจว่าทำถูกต้องทุกอย่างล้านเปอร์เซ็นต์และได้รับโทษหนึ่งในสามครบกำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเป็นเรื่องของคุณทักษิณนะคะ อ่าส่วนเรื่องของคุณพิธาค่ะมีผู้สื่อข่าวไปถามคุณไอติมพริษฐ์นะคะกรณี วันนี้พูดถึงคุณทักษิณก่อนคุณทักษิณว่าจะเข้าข่ายการนำเข้าสู่การพิจารณานิรโทษกรรมตามร่างพรบนิรโทษกรรมที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอหรือไม่คุณพริษฐ์บอกว่าในเชิงหลักการหากสภาเห็นชอบกับร่างพรบของเราก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งทุกกรณีที่เข้าข่ายมีเหตุจูงใจทางการเมืองก็จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนะคะส่วนกรณีที่เมื่อวานศาลแขวงพิพากษาจำคุกแกนนำพรรคอนาคตใหม่คดีแฟลชม็อบปีหกสองจะเข้าข่ายได้รับการนิรโทษกรรมหรือไม่คุณพริษฐ์บอกว่าก็เป็นหลักการเดียวกันไม่อยากเจาะจงกรณีใดกรณีหนึ่ง
นะฮะผู้สื่อข่าวถามนะครับกรณีดังกล่าวอาจจะเป็นผลให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลไม่สามารถดำรงตำแหน่งสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลได้ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดของรัฐธรรมนูญหรือไม่คุณพริษฐ์ให้ความเห็นว่าทางผู้ที่ถูกฟ้องร้องได้เตรียมอุทธรณ์ต่อศาลโดยตั้งข้อสังเกตถึงความคงเส้นคงวาของการใช้พรบ
ค่ะ
การชุมนุมสาธารณะโดยเฉพาะการวัดรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนอกจากนี้ยังต้องต่อสู้เรื่องความได้สัดส่วนของโทษว่าควรสูงถึงขั้นจำคุกสี่เดือนเลยหรือไม่หากมีความผิดจริง สำหรับนะครับผลกระทบในสถานะทางการเมืองคุณพิธาและบุคคลที่เกี่ยวข้องต้องย้ำในหลักการว่าเมื่อมีการยื่นอุทธรณ์ไปคุณพิธาจะไม่หลุดออกจากสถานะสสตามมาตราหกที่ระบุว่าหากถูกพิพากษาจำคุกคดีถึงที่สุดแล้วและหากอุทธรณ์สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ก็จะไม่มีผลกระทบใดๆต่อสถานะทางการเมือง ขณะที่หลายส่วนนะครับวิเคราะห์ว่าคำพิพากษาอาจจะเป็นผลให้คุณพิธาไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ตลอดชีวิตคุณพริษฐ์มองว่าคงไม่เป็นเช่นนั้นเพราะในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดใช้คำว่ารัฐมนตรี ต้องไม่เป็นผู้พิพากษาให้จำคุกแม้ว่าคดีนั้นยังไม่ถึงที่สุดหรือรอการลงโทษทำให้มองว่าข้อความนั้นไม่ได้พูดถึงผู้ที่เคยถูกคำพิพากษาให้จำคุกซึ่งข้อความสำคัญไม่ได้อยู่ที่มาตรานี้คือคำว่าเคยซึ่งหากเปรียบเทียบกับมาตรา เก้าสิบแปด ว่าด้วยลักษณะ ต้องห้ามของผู้ลงสมัครสสโดยเฉพาะในวงเล็บเก้าที่มีคำว่าเคยระบุไว้อย่างชัดเจนจึงตีความได้ว่าหากพ้นผิดหรือพ้นโทษนะครับในกรณีนั้นมาแล้วก็จะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
อืม
นักข่าวก็ถามว่าเรื่องนี้มันมีความคิดเห็นแตกต่างกันมากมายจำเป็นต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่คุณพริษฐ์ย้ำนะครับจากการอ่านข้อความก็ชัดเจนเป็นที่ประจักษ์และเชื่อว่าหากมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็สามารถอธิบายตามหลักการและเหตุผลได้
ค่ะ
หมายถึงคดีเมื่อวานที่ให้รอลงอาญาเหรอ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าจะนำไปสู่การขาดคุณสมบัติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เป็นแคนดิเดตนายกหลุดหลุดแคนดิเดตนายกหลุดสสหรือเปล่า อืม
เออยังไงอะ
ผมว่าไม่น่าจะ
เนาะ
อืมก็น่าจะ
เพราะว่าเท่าที่เคยอ่านกฎหมายมันเหมือนว่าต้องเข้าคุกอะ
อืมอืมอืม
คือคุณต้องเข้าไปในคุกอะ
อืมอันนี้มีการรอลงอาญาไง
รอลงอาญา
แต่แขกไม่แน่ใจว่าเมื่อรอลงอาญาแล้วอ่ะคุณ เอ่อทั้งทุกคนน่ะเขาไปยื่นอุทธรณ์ไง
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดคุณยื่นอุทธรณ์แล้วเขาตัดสินใหม่ยังไม่รอลงอาญา
อันนั้นก็โดนอันนั้นก็โดน
อันนั้นน่ะ ซึ่งแขกก็เลยรู้สึกว่าแขกเข้าใจนะว่าคุณน่ะต้องการยื่นอุทธรณ์เพื่อสร้างบรรทัดฐานความยุติธรรมให้ปรากฏเนาะคือคุณมองว่า
อืม
ต่อให้พิพากษารอลงอาญาก็ไม่โอเคเพราะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
ฉันอยากให้คำพิพากษามันออกมาในลักษณะของการยกฟ้องมากกว่า แต่ถ้าคุณเอาเดิมพันเรื่องการจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะ มันต้องชั่งน้ำหนักอะคือแขกไม่อาจไปตัดสินใจแทนได้นะคะคือเอ่อถ้าคุณอุทธรณ์แล้วเกิดคำพิพากษามัน
อืม อืมอืม
มันไม่มี การรอลงอาญาอันนี้คุณก็เสี่ยงที่จะโดนตัดสิทธิ์
อืม
ในขณะที่คำพิพากษาอันนี้มันชัวร์เลยว่าเออจบแล้วนะคดีเนี้ยจบละ
อืม
แล้วก็ไม่โดนตัดสิทธิ์ใดๆด้วย
อืม
อืม
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเสียสละมากนะ
อืม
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 ค่ะ ไปดูพรรคพลังประชารัฐกันบ้างไม่เห็นหน้านานเลยนะคะสำหรับพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ใช้คำว่าพลุบพลุบโผล่โผล่ช่วงนี้
<laughs> อ่าเป็นประธานการประชุมสมาชิกพรรคเตรียมความพร้อมแผนงานของพลังประชารัฐค่ะ พลเอกประวิตรนี่ นะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
มาแล้วเสื้อสวยอีกแล้วกางเกงสีชมพู
นี่ไงคะ ถึงจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐต่อการยื่นร่างพรบนิรโทษกรรมพลเอกประวิตรบอกว่าพรรคพลังประชารัฐกำลังประชุมกันว่าจะมีความเห็นอย่างไรตอนนี้ค่ะปรับภาพลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐก่อนให้เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมที่ทันสมัย
อันนี้ดูได้จากเสื้อนะฮะ
ผู้สื่อข่าวขอให้พลเอกประวิตรขยายความหน่อยไอ้อนุรักษ์นิยมที่ทันสมัยมันหมายความว่ายังไงพลเอกประวิตรย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าไม่รู้หรอว่าทันสมัยอย่างไรแล้วผมทันสมัยหรือไม่ล่ะ
เห็นไหม
อ่า
แล้วเมื่อถามว่าหากมีการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมรวมถึงคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยพรรคพลังประชารัฐจะเอาด้วยไหม พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่เอาทั้งนั้นไม่เอานิรโทษกรรมและเมื่อถามว่าไม่เอาด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีม หนึ่งหนึ่งสองใช่หรือไม่นักข่าวก็ชอบถามซ้ำนะพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าขอให้ดูในการยกมือโหวตส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นความคิดของผมคนเดียวไม่ใช่ความคิดของพรรคเพราะต้องประชุมหารือกันเสียก่อนนะฮะ
อ๋อ
โอ้ยดู
เหมือนเขาไม่ได้ตอบตามที่เตรียมมาก็เลยถามอีกที
เออ
อืมอืม
ดูดูทรงแล้วแบบ
แต่ชอบแบบแจ็คเก็ตอะไรอ่ะ
แจ็คเก็ตอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ยี่ห้ออะไรใช่ไหม
มันมีทั้งความเป็นแมวความเป็น โมเดิร์นมีรูปผู้หญิงมีรูป
กางเกงนี่ถ้ามองไม่ผิดสีชมพูไหมคะชมพูอ่อน
ลิป สีชมพูฮะ
คือ
นี่คือโมเดิร์นเหรอ
อยากจะสื่อสารว่าฉันยังหนุ่ม
อ่า
ฉันยังทันสมัย
ยังยังมีแรงนะ
อ่า
อยู่ฉันยังมีลูกเล่นอยู่
มีแรงทำงานได้
อืมใจบันดาลแรง
อ่า
ใจบันดาลแรง แต่สำหรับเราเราอยากให้พัก
ค่ะ
อยากให้ใช้ชีวิตบั้นปลายแบบสบายๆมีความสุขอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยเออ
อืม
ค่ะ
นะ
ไม่อยากให้เหนื่อย
แต่พี่แขกบางคนเขามีอำนาจแล้วเขารู้สึกมันมีพลังขึ้นมาเลยบัดดลเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
จะเดินไหวเลยใช่ไหม
เดินไหวเลยอ่ะเห็นตอนนั้นก็เดินพรวดพลาดพรวดพลาดอืม
ตอนที่เป็นตอนรักษาการนายกใช่ไหม
นะ
เออ
เออ
ใจบันดาลแรงนะคะกางเกงสีชมพูสวยดี <laughs> พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปดูเรื่องของฝุ่นกันบ้างนะคะประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเห็นแล้วว่าฝุ่นเยอะมากแล้วรัฐบาลก็เดินหน้าโดยใช้เชียงใหม่เป็นโมเดลค่ะ